ขา พี่พีทเดี๋ยวหนูจะไปโรงพยาบาลพี่พีทอ่ะ
ไปสิคะ
แต่ว่าหนูก็โอเคอยู่นะ หรือว่ายังไงดีคะ
ไปสวอปเฉยๆเลย
ได้ไหมแต่ว่าคือหนูมีไข้ยังไงหนูก็ติดแหละ ใช่ปะ
มันจะ ได้กินยาให้ถูกไง
มันถูกยังไงมันก็กินยาตัวเดียวกันเนาะ
ไม่ถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องกินไง
แล้วถ้าไม่เป็นหนูเป็นไข้ได้ไง
ก็เป็นหวัดธรรมดาไง
มันสู้อยู่อย่างเงี้ยเหรอมันสู้ได้ไหม
ไม่ถ้าเป็นไข้ยังไงมันต้องตรวจเจอหนู
อ่ะถ้าเป็นไข้ยังไงก็เป็นไง
ยามันเป็นยาเฉพาะโรคถ้าไม่เป็นมัน ไม่ควรกินอ่ะ
แล้วถ้าหนูตรวจแล้วหนูไม่ได้เป็นแล้วหนูก็แค่ตัวร้อนนะ
ก็กินแค่พารา
แต่หนูกินพาราแล้วหนูก็ใช้ชีวิตได้แล้วเนี่ย เพราะมันเพิ่งเริ่มต้นปะ
ไม่ถ้ามันมีไข้มันต้องตรวจเจอแล้ว
เมื่อวานตรวจก็จบแหละ
เมื่อวานไม่เจอหรอ
พี่จุ๋มจะขิดแล้วพี่พีท
อ่ะ เหมือนกันเมื่อคืนแย่มากเลย
แต่หนูนอนไม่ได้นะเมื่อคืนอะ เห็นหนูปะ
เว้ย
นี่หนูไลฟ์อยู่ แม่เลิกสู้กับไข้ก่อนไปหาหมอ อันไหนทาก่อนนอนอันนี้ค่ะ
อืม
แต่มันจะหมดอายุเดือน3แต่ว่ามันดีมากๆจริงๆ ตอนนี้หนู iPad ไปแล้ว1เครื่องแล้วเดี๋ยวจะไปอีก1เครื่อง โอมิ มา บางคนเกือบอาทิตย์กว่าจะตรวจเจอ โอ้ย สู่ขิดในวันที่ดื้อเวอร์ เอาสีอะไรดี อ่ะ1เครื่อง ใครจะเป็นเจ้าของ นี่มันครบยังแสนแรกอะ <coughs> ปิดไม่กี่หน้าเนาะพี่เก่ง
ไปแล้ว
ไปไหนคะ
ไปนอน
<coughs> หนูต้องไปธนาคารเหมือนกัน
หาอะไรกินก่อน อ่า
มหาศาลเลยอะ
บ๊ายบาย
จ้า